วันนี้เรามาทดสอบการปรับค่าความสว่างกันนะครับ บางโรงงานเนี่ยสามารถตั้งค่าความสว่างแบบแอปแอปได้นะครับ ด้วยการเพิ่มความสว่างแต่ว่าไปลด refresh rate ลงนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเราปรับค่าความสว่างอยู่ที่ หกพัน nit นะครับ แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นมาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองปรับดูครับ แต่ว่าการปรับขึ้นมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การปรับค่าความสว่างที่ใช้ได้ในชีวิตจริงครับ เพราะว่าเมื่อคุณตั้งค่าความสว่างมากขึ้นนะครับ refresh rate เนี่ยก็จะลดลงนะครับ อย่างตอนนี้เราปรับขึ้นมานะครับเป็นค่าความสว่างที่ แปดพันสี่ร้อย นะครับ เราก็จะเห็นว่าพอ refresh rate เนี่ยมันลดลงนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพด้วยมือถือมันก็จะทำให้ภาพเป็นคลื่นๆนะฮะ อ่า เวลาออกงานอีเวนต์ต่างๆแล้วถ่ายทอดสดออกมาก็จะเป็นคลื่นนะครับ สำหรับ DmaSS นั้นหลอดของเรามีค่าความสว่างที่ตรง แล้วก็ refresh rate เราไม่ลดลงนะครับ อย่างอันนี้ลดลงนะครับ เราไปทดสอบกับทุกๆเจ้าเลยว่าเป็นค่าความสว่างจริงโดยที่เมื่อปรับความสว่างตามต้องการแล้ว refresh rate มันจะไม่ลดลงครับ อันนี้ แปดพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าเป็นคลื่นเห็นไหมฮะ ข้างหลัง ซึ่งถ้าไม่ใช่จอที่ผลิตมาเพื่อความสว่างแบบเต็มที่โดยไม่ลด refresh rate นะครับ มันก็จะสามารถทำงานได้อย่างปกติ แต่ถ้ามีการไปทำแบบหลอกๆแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวเครื่องกินกระแสไฟมากและพังเร็วครับ
สนใจติดตั้งจอ แอล อี ดี ติดต่อ DmaSSTech ตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ